สภ.สูงเนินนะครับมาอำนวยความสะดวกประชาชนนะครับยืนยันตัวตนวันที่2ที่ธนาคารออมสินสาขาสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาสูงเนินบ้านฉันครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับพี่
ชื่อสมเก่งมาลัยทองค่ะ
พี่สมเก่งมาลัยทอง
เป็นสมาชิกสอบตหมู่2ตำบลเสมาค่ะ
สำหรับคุณพี่วันนี้มาทำหน้าที่แทนผู้ป่วยติดเตียงเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้พิการ
ค่ะ
สำหรับผู้พิการนะครับเรา ใช้ใบอะไรบ้างครับพี่เอาหนึ่งอะไรครับ
หนึ่งสำเนาบัตรประชาชนค่ะ
ครับ
สองสำเนา ผู้พิการค่ะ
ครับผม
แล้วก็สามสำเนาของผู้
มาแทนเนาะ
ที่มาแทนค่ะ
อย่างเช่นพี่หรือว่าลูกหลานก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บัตรตัวจริงด้วยใช่ไหม
ค่ะบัตรตัวจริงด้วยค่ะบัตรประชาชนอย่างเดียวค่ะ
ครับผม
บัตรผู้พิการไม่ต้องเอามานะคะ
ครับเอาแต่บัตรประชาชนมา
ค่ะ
แล้วผู้สูงอายุล่ะครับ
ก็เหมือนกันค่ะ มีบัตรประชาชน สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ตัวจริงค่ะ
ต้องเซ็น
ต้องเซ็นกำกับด้วยค่ะว่าสำเนาถูกต้อง
ว่า แล้วก็เซ็นยินยอมทุกอย่างเนาะ
ค่ะเซ็นยินยอมใบมอบอำนาจนะคะ
อ๋อวันนี้มากี่รายครับ
วันนี้มา
12 รายใช่ไหม
12 รายค่ะ
นานไหมใช้เวลานานไหม
ไม่นานค่ะแป๊บเดียวค่ะ
เราก็มารับบัตรคิวตามปกติเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณพี่มากครับอยู่บ้านไหนครับยาย บ้านไร่โคกสูงผ่านแล้วเนาะ มีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วเนาะ อยู่บ้านไร่โคกสูงคุณยายเลยครับเนี่ย ชื่ออะไรเอ่ย
ที่คุณยังเหรอ
ยายบุญยางเนาะสูงเนินบ้านฉันครับเก็บบรรยากาศ วันที่2นะครับสำหรับการยืนยันตัวตนนะครับ เก็บบรรยากาศ วันนี้คนเยอะเลยครับ ลงไม่นานนะครับแต่คนจะเยอะหน่อยวันนี้ รอคิวเนาะ สูงเนินบ้านฉันครับมาเก็บบรรยากาศพี่น้องชาวสูงเนินเรานะครับมายืนยันตัวตนนะครับ ก็ ธนาคารวันนี้บริการเจ้าหน้าที่4ท่านนะครับบริการรวดเร็วทันใจธนาคารออมสินสาขาสูงเนินครับ วันนี้ออกมาเก็บบรรยากาศพี่น้องนะครับ นั่งรอคิวเนาะ ปัญหาต่างๆเดี๋ยวจะถามให้นะครับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงก็ต้องมีใบ มอบอำนาจนะครับ แล้วก็นิดหน่อยนะเองนะครับ ไม่ยากนะครับ มาใช้สิทธิ์เนาะตามสิทธิ์ที่เราได้รับนะครับ14,600,000 คนโดยประมาณนะครับ พี่น้องชาวสูงเนินเราไปลงทะเบียนนานกว่านี้ใช่ไหม ครับวันนี้เราก็มีแจกบัตรคิวนะครับเนื่องจากคนค่อนข้างเยอะนะครับก็สบายนะครับอากาศเย็นนะครับ ทยอยมาครับ180 วันครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็นำบัตรประชาชนกับสมุดมาเผื่อด้วยถ้าเรายังไม่มีพร้อมเพย์นะครับ
ที่262 263 265ครับ
รวดเร็วมากนะครับ ครึ่งวันก็จะ300แล้วครับตอนนี้
265ใครมาเอาบัตรคิวพี่เอาบัตรคิวไหม
วันนี้มีแจกบัตรคิวนะครับตามคิวนะครับ ที่ ก็รอเรียกตามบัตรคิวนะครับ เสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วนะครับ พี่ปานีกับพี่มาลีนะครับวันนี้เรามาขอ ใบมอบหน้าเนาะ เราจะทำให้กับผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่มาไม่ได้เนาะ ครับ ก็อยากให้แต่ละหมู่บ้านตัวแทนเนาะทำให้ทำได้เนาะครับครับผมขอบคุณมากครับ
284ค่ะ